ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ และก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 ครับ เช่นเคยครับว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 แล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีข่าวบันเทิงอะไรแซ่บๆเด็ดๆมาอัปเดตกันบ้างติดตามกันได้ในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
เปิดตัวรอบกาล่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับภาพยนตร์ที่แฟนๆนั้นจับตามองอย่างมากอย่างดับแสงระวี ที่ได้คู่จิ้นแห่งยุคอย่างซีพฤกษ์และก็นุนิวชวรินทร์พร้อมกับคู่จิ้นในตำนานนั้นมาอวดฝีมือให้เห็นกัน โดยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะบอกเลยว่าพารากอนนั้นแตกจริงๆฮะเพราะแฟนๆนั้นได้มารอคอยทีมนักแสดงผู้จัดกันแน่น นอกจากซีนุนิวหมอฤทธิ์กันนภัทรทัพทีมน้ำมนต์แล้ว ยังมีนักแสดงอีกมากมายครับ มาพร้อมกับบ้านดูบันดิที่ขนศิลปินมาทั้งค่ายเลยทีเดียว ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน และก็เข้าชมภาพยนตร์นั้นนะครับ ก็มีการเดินพรมเปิดตัวเหล่านักแสดงพร้อมทีมงานผู้กำกับ จากนั้นครับก็เป็นช่วงของการพูดถึงการทำงานภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรบ้าง และก็เป็นคิวของการร้องเพลงโชว์ของหนุ่มกันนภัทรและก็ปิดท้ายด้วยซีและก็นูนิวครับกับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นพื้นที่จัดงานเลยทีเดียว ขณะที่ฝั่งโลกออนไลน์นั้นนะฮะอย่าง Twitter บอกเลยครับว่า แน่นอนว่าคู่นี้ออกงานทั้งทีก็ต้องติดเทรนด์ครับผม โดยแฟนๆในโลกออนไลน์นะฮะต่างพากันติดแฮชแท็กกาล่าดับแสงระวี พุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะฮะก็เป็นคิวของทีมงานผู้จัดนักแสดง เปิดใจถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมๆกับชวนแฟนๆนั้นให้ไปชมในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้นครับ ส่วนแฟนๆอินเตอร์นั้นนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนี้นะฮะน่าจะได้ชมกัน ส่วนจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปฮะ
โอ้ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงาน gala premiere ของภาพยนตร์ดับแสงระวีครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าภาพยนตร์นี้จะได้ออกไปสู่ ภายนอกแล้วแบบ เรียกว่าครึ่งทางแล้วละกันครับเพราะว่าจะเป็นแบบเต็มทางก็ต่อเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมครับ ตื่นเต้น
ครับผม ทุกคนก็จะได้ดูดับแสงระวีเนาะทั่วประเทศแล้วนะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอนคาดหวังว่าทุกคนจะแบบ ชอบครับผมชอบภาพยนตร์ดับแสงระวีเพราะว่าเราก็แสดงเต็มที่แล้วก็แบบว่าทำออกมาให้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับผม
อืม มองภาพเรื่องต่อไปไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับไม่ได้อยากเล่นแค่เรื่องเดียวครับ
จริงๆแอบเห็นตัวเองในภาพยนตร์แล้วรู้สึกแบบเออมันก็เฮ้ยเท่ดีอะจอใหญ่แล้วมันแบบว่าถ้าเป็นแบบ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คงแบบดี
เท่ที่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในนั้นมันดูเท่หรือว่าหมายถึงหน้าตาเราดูเท่
เราอยู่ในนั้นหนูอันนี้เราอยู่ในนั้น
อ๋อ <laughs> ครับผมก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมกับเฮียเลยครับก็จะ on air วันที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนดูกันหลายๆรอบเลยครับอย่างใครที่ดูไปแล้วในรอบ Exclusive Screening นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่า สนุกครับสนุกมากๆอยากให้แฟนๆสนุกไปด้วยกันครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายอรรถรสมากครับผมแล้วก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากก็ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูกันได้หลายรอบหรือว่าถ้าไม่อยากดูซื้อไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องดูเราไปดูรอบอื่นเหมาโรง หรือว่าใครอยากนั่งดูคนเดียวก็เหมาโรงซื้อคนเดียวได้ครับ